สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาทำข้าวหลามนะคะ เป็นสูตรแรก แล้วก็เป็นครั้งแรก มาดูนะคะว่ามันจะเป็นข้าวหลามข้าวต้ม ข้าวเหนียว ข้าวไหม้หรือข้าวอะไรมาเป็นครั้งแรกนะคะ ทุกคน นี่
อ๋อ
หมอใหญ่ๆเลยอันดับแรกใส่ลายใส่เกลือลงไปบูยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ก็คือกะเอาเบิร์ดสุยางค่ะ
สูตรกะ
สูตรกะค่ะ ชอบทุกคนชอบอะไรก็ใส่อันนั้นอะใส่เยอะ
ใส่ปลาร้าได้ไหมครับผมชอบกินปลาร้าครับ
ๆ ไม่ได้ เว้นไว้อย่างหนึ่งค่ะ
เอ้ยเราลองทดสอบทำแบบว่าใส่ปลาร้าสักกระบอกหนึ่งเนาะมันจะเป็นยังไง
ใครจะกินคะ ใครจะเป็นคนกิน
ให้คุณให้คุณพี่กิน
ที่เราตกใส่กะทิลงไป อืมกะทินัวนัวแค่นี้ก็อร่อยแล้วแหละ แต่ผงชูรสได้ไหมคะ เพิ่มความนัวอร่อย ค่ะคุณพี่
มันไม่ใช่ของมัน
เรามีอะไรบ้างมีกะทิ
มันไม่ใช่แนว
มีเกลือ แล้วก็
มีกะทิมีเกลือ
น้ำตาล
มีน้ำตาลน้ำตาลทราย
น้ำตาล ทำอันนี้ทำกินเองนะคะเราก็จะไม่หวงของเท่าไหร่ แต่ถ้าทำขายเราก็จะใส่อย่างละนิดอย่าง
อ่านี่
นี่กะทิกะทินะคะ ต้องเขย่านะคะ เพราะว่ามันจะกรองอยู่ก้นกล่องกะทิความมันมันจะอยู่ก้นกล่องเราจะต้องเขย่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ความชอบของบุคคล
อันนี้ความชอบของคุณพี่เขาคนเดียวค่ะ อันเนี้ยโอ้โหคุณคูณเลยจ้ะดูแผนกแผนกเผาพร้อมแล้วนะคะ แต่แผนกคนยังไม่พร้อม มันยังไม่แล้ว
ก็ยังว่ากะทิป้าว่าน่าจะอร่อย
คุณพี่ โอ้โห
เติมรอบสอง
รอบสองค่ะหมดราคาน้ำตาลโลนึง โอ้โหอ่าอันนี้ความชอบของคุณพี่ล้วนๆเลยใช่ไหมคะเนี่ยปรึกษารอบข้างหรือยังคะ
ไม่ <laughs> ไม่ต้องการความคิดเห็น
โอ้โห
ถ่ายลงไปเมืองนอกให้เขาเห็นนี่
ไม่นัวก็ให้มันรู้ไปอะค่ะ น้ำตาลโลนึงนะคะ แน่เขายังมีเผื่ออีกนะคะ อีกโลนึง วันนี้บางทีน้ำตาลอาจจะสองโลค่ะ ไม่แน่ ทุกอย่างไม่แน่และไม่นอนค่ะ
เอ้าเจ้าของโรงน้ำตาลมาเองเนาะ
บุอันนี้นะคะก็เป็นไฟที่เราก่อไว้นะคะ จะเป็นแบบว่า เป็นฐานยาวนะคะ เพราะว่าเวลาเราวางกระบอก เราจะวางแบบ ประมาณแนวนี้นะคะ เรียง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 ไป ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่ว่าอยากบอกเฉยๆ <laughs> วันนี้นะคะมีสองไซส์นะคะ ไซส์สี่เก้ากับไซส์ห้าหกเอาไม่ใช่ เราจะใช้กระบอกอันนี้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากระบอกอันเนี้ยจะใช้ได้ไหม เพราะว่าอย่างที่ต้นคลิปบอกค่ะ ไม่เคยทำแต่ว่าถ้าใส่ก็น่าจะใส่แค่นิดเดียว แต่กระบอกที่เขาทำกันอยู่แล้วมันมีแค่ไซส์เท่านี้นะ แต่อันนี้มาลองดูกันค่ะว่ามันจะทำได้ไหมถ้าคลิปนี้ได้กินก็แปลว่าทำได้นะคะ นี่นะคะ การก่อไฟ
ไม่ต้องเผาไม่ได้นี่
เอาไม่ต้องเผาแล้วเอาสดกินเลยแต่ละคน
อื้อหือ
นี่นะคะ คุณพี่
น้ำตาลตั้งกิโลกว่าทำไมมันกินหวานอ่ะ
คุณพี่เขายังเอาอีกนะคะน้ำตาลไม่พอใจจ้ะก็บอกแล้วนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะ
โอ้โหแม่ใส่อีกอ่ะ ไม่ไหวครับแบบนี้เบาหวานแน่
พี่ต้าไง พี่ต้าไง
พอดีเลยกินกินแล้ว
มันพ่อกูแม่กูแม่กู
โอ๊ย พอกูแม่กูพอกูแม่กู
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวกูจะแบ่งใส่นี่ได้นะ
เป็นการทำข้าวหลามที่วุ่นวายมากค่ะ
อ้าวบอก ได้แล้วค่อยเอาใส่
เออรู้แล้วที่เอาอีก
มันไม่ว่ะ
ก็คือกินกินข้าวหลามบองนี่เสร็จแล้วก็คือลอยนะคะ ตัวลอย ขาหายค่ะ ลงขาไปหมด
พูดจาน่าเกลียด
น้ำตาล
กินแล้วจะติดใจ
อันนี้เขากะเพื่อเพื่อที่ข้าวเหนียวมันสุกแล้วมันจะจืดนะคะ คุ้นคุ้นไหมคะ
เขาต้องทำยังไงนี่
ใช่ก็มีชีออกไปแล้วแล้วก็บุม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 
เอากล้วยได้ไหม
เอากล้วยดีกว่าภาษามีมีไหมกล้วยอ่ะ
นี่กล้วยกล้วยหน้ามันหนึ่งนี่แต่ว่าอันหนึ่งจักมันอยู่ตรงไหนอยู่
คุณตาไปหามาไหม กวยหน้ามาไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าขวดขวดขวด
เออตัดฝาขวด
โอ้ย ยากเถอะเด้อนี่
เนี่ยเองต้องเอากลวยก่อน
เออเอาฝาขวดนะกรอกกรอกกรอกเลย
เราต้องเอากลวยก่อน
แล้วเอาแก้วนะเอาแก้วตักเลย
อืม
แก้วตักใส่ตักใส่เลย
อืม
ไม่ต้องทำงี้ดอก
ก็บอกแล้วนะคะว่าทำครั้งแรกค่ะ <laughs> วุ่นวาย
หนูไม่ต้องใส่เต็มนะ หนูแล้วก็กระเทศเราก็ใส่น้ำลงไป
นี่นะครับ ยอดยอด
เออ
หลวง
จ้า
ลองลองเอาขวดหน่อยดูเอา
ดู
เออใช่สิคือ
เอาหน่อยเอา
คุณพี่คะ
คือ
ลองใส่ดูดู
พอไหม คุณพี่คะ
เออพอเราใส่น้ำ
เราก็เทน้ำ
ลองใส่ดู
เออ
ใส่ใช่ไหม
ลุก
เออ ใส่น้ำ
เอออย่างนั้น
อือจะสิได้ไหม
เออ
เอามาเดี๋ยวจะยัดให้
ใส่น้ำลงไป
ก็ยกหม้อมาข้างต่ำหน่อยนะ
ใส่อยู่ ใส่กี่ช้อนไปดวงน่ะ
ใส่ก้ามานั่นเลยแหละอ่ะนั่นเอาอันนี้ออกไปไปหนูก่อนไปดีกว่า
ให้มันท่วม ไม่เขาเลยแหละ
โอ้โห ฝาขวดน้ำนี่คุณตาตัดมาแบบสดๆ แบบไม่ล้างเลยใช่ไหมนี่
ต้องล้างดอกข้างในไม่โดนเลยดอก
มันไม่ได้ถึงอะไรไม่ไรทางในน่ะนะ
อืม
เราอย่าพูดดังลูก
มา
อ่ะแผนกอุดใช้กระบอกเหรอ นี่
นี่ครับ การทำ
ตาเอามาอีก
ว่าหากำลังหาอยู่มันมีแต่ขวดเท่ากัน
อืมอย่าให้ก็กินฮกเหอะแบบ
ไอ้นายยายยัดลึกมาก
นึกไร
แบ่งไปเลย
นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวหลามเรา มีบ่องใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไป
ว่องใหญ่เอาไว้กลางๆเอา
ไปอะไรนะปิ้งไฟบ่ ย่างไฟปะ
น่าเกลียด
ไม่ยกว่ะ
ย่างไฟ
กระบอกแรกของเรา
อืม
เออ
ให้เขาถ่ายก่อนว่า
กระบอกแรก
อืม
กระบอกอันนี้อืม
วางไว้ติดกันไหนไกลๆหน่อยนึงเอออย่างนั้นแหละเออนักเลงเอ้ยตั้งให้มันโกงๆ
เอ อ ก็ยังบอกว่าครั้งแรก
เออ อ๋อเออนั่นแหละ
เอ้ย ร้อน
จับทางตูดมันเออนั่นจับทางไหนไม่รอด
มานี่ก่อน อืม
อืมอ่า
นี่กระบอก ถ้าอร่อยถ้าสูตรนี้ผ่านนะคะ หนูจะทำขายนะคะ มาซื้อได้ที่หน้าบ้านเลยนะ
บอลเดี๋ยวจะทำอีกแบบหนึ่ง
มาซื้อได้ที่หน้าบ้านเลยนะคะ
เดี๋ยวเอามาบังลงครับ
ส่งไม่ได้ค่ะน่าจะเน่าก่อน
เอานี่เอามาบอล นี่แหละนั่นทางในอันทางในเออเอามา
เรียงให้มันเหมือนหน้าตานะคะ
นี่งั้นไม่ไม่ทุกง่ายหรอก
โอ้
มาก่อนเลยนะ
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ล้อมาพริกนะคะ แต่หนูก็จะมาพริกแล้วค่ะเพราะหนูห่อน โอ้ยห่อน
ผมเงินเมื่อไรกูว่ากูว่าเอาเงินไปให้เมื่อไร
นี่นะคะข้าวหลามก็มาพริกนะคะ หลังจากที่ว่าเขาเฮ็ดแล้วเราก็ต้องมาพริก เบิงเสียงกำลังเดือดฟุดฟุดฟุดเลยเนี่ยดูกำลังเดือดแล้วอ๋อฮอนอีกประมาณ อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็คงจะได้กินได้ชิมกันแล้วมั้ง
ประมาณแปดชั่วโมง
ประมาณแปดชั่วโมงเก้าอย่างแล้วล่ะโอเคไปร้อน มันควรไหม มันควรไหม
เกือบ เกือบไหม้แล้ว เกือบ
เกือบไหม้แล้วขาวหลามชาโคค่ะ ไม่ได้เกือบนะ ก็ไหม้แล้วนะ
ครั้งแรกเนาะ
แรกครั้งแรก
ครั้งแรกมันก็อย่างนี้แหละค่ะ
อืม
ทุกคนต้องมีประสบการณ์
ครั้งแรกอย่างนี้ครั้งที่สองก็ซื้อเขากินนะครับ
เออ ไม่ทำอีกแล้วจ้ะ
อย่าทำกินเลยมันยุ่งยากว่ะ
บอลใส่ไม้ยาวมานี่นี่ที่อันใหญ่พอดีมา
อืม
เออเออเออนั่นแหละพอเวลามันอันไหนมันลุกแรงก่อนนี่นะไม้มีมีก็ออก
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ มาถาเบิงตอนเสร็จแล้วนะครับ
มันเสร็จนะครับ
นี่คนวางเพลิง
ครับผม
คนวางเพลิงครับ คุณ
เอาเอาอันนี้เข้าไปบ่
คุณคุณตารวยกับ คุณชายบอลครับ
เอามาไว้ทางนี้ด้วยบน อันใหญ่บนเอานี่ดูเอานี่ออกโอ้สดเดี๋ยวเอาใหญ่ไปไว้ที่มันจะบอกเพราะว่าลูกมันไปนู่นเออ
ไม่ใช่ทำง่ายๆนะข้าวหลามเลยนะ
เออเอา
ว่าวใครนี่
เออ ไปกับเรียนก่อน
แล้วแต่วิญญาณ
หลวงพ่อไอ้
อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะชิมกระบอกแรก เผาจนเกรียม มาลองชิม
อย่าไปนั่นนะดังไปทั่วไปเลย
ว่าจะเป็นจังไดมันจะติดตะขายเดี๋ยวบอ
ไม่ใช่ข้าวเออข้าวหลามเผานะเผาข้าวหลาม
เออพอแล้วเออนั่นมันสิเป็นตาได้กินวะค่ะ
ใหม่ประมาณนี้แหละ
เออนะ
มันใหม่ก็เปลือกนอกไงเนาะ
เออนี่สุดยอดเลยนี่
ข้างนอกสดใสข้างในตัดติ้งโหนกไง
นั่น
นี่นะคะเสร็จแล้ว
เฮ้ยนี่ อันนี้ก็ติดนะนี่
ไหนเอามาดู
นั่น
ติดอยู่นี่ข้าวเหนียวแดงเนี่ย
นี่คุณตาจะฉีกให้ โอ้
โอ้ยไม่ติดเชื้อเว้ย
เดี๋ยวค่อย
ไม่ไม่ไผ่
นั่นไงก็อ่อนเนี่ยนะ
หืม
ไม่ติดว่ะ
ไม่ติดเชื้อ
เนาะ เฮ้ยแต่มันมันมันไม่หวานว่ะ
เออ
ไม่ไม่หวาน
เนาะไอ้ตอนที่มาโคตรหวานเลยเนาะ
ไหนไหนจะเชื่อประดวง แต่ก็ได้อยู่ค่ะ ครั้งแรก
อุ้ยร้อน
ยังไงรสชาติ
ตาติ่งหนุ่งมากเลย
ตาติ้งโหนกข้างนอกสดใสข้างในตาติ้งโหนก
เดี๋ยว เอ้ยถ้ามันมีเยื่อติดอะมันอาจจะดึงออกง่าย
เออถ้ามีเยื่อเจมันจะอร่อย
อืม
เราต้องเลือกลำไม้ไผ่นะ
มันมันยังมันมันยังร้อนพูดหวะ
อืมต้องรอให้มันเย็นนะนะ
อืม
แต่ว่ากลิ่นนะกลิ่นกลิ่นนะ
ฮัลโหล
กินได้
ใช่
เอาชิมกันครับชิมชิมชิม
ฮะ
กลิ่นใช่นะคะ แต่ว่าเราจะมาชิมรสชาติ
อืมอืมถือ
นายอยู่บ้านเมืองกันนะ
เอาถือ
ยังไง
นายอยู่ไหน
จืดอ่ะ
เนี่ยเออเออเอาไว้นั่น
จืดเหรอ
อืมจืด
เดี๋ยวตอนเช้ากูไปเอา
หืม
ได้ได้ได้
อันนี้บ้องหลังหรือเปล่า บ้องที่ใส่น้ำเปล่าเยอะๆอ่ะ
มึงไปไหนเมื่อกี้ว่าถ้ามึงตะเลิดแบบตะหนุงอีก
นึกว่าเราต้องรอให้มันเซ็ตตัวกว่านี้
เนี่ย เออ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 แล้วกูว่าแบบมึงเนี่ย
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้
เนอะ นู่นยังเหลืออีกเยอะ
ยังเหลืออีกเยอะค่ะ อันนี้บ้องแรก
อันนี้เอามาชิม
เนี่ยบองแรก
ใกล้จะได้กินละ
บองแรกคือบังแรก
เฮ้ยอันนี้มันหมายถึงอะไร
อุ้ยไม่ใช่มันถึงกันนั่นเลยนี่
ไม่ถึงไม่ถึง
หืม
ไม่ถึงเรายังแข็งอยู่
บ้านพี่มัน
เอออันเนี้ยเขาเรียกเผาของแท้
ใช่
พี่ต้องรอให้มันเย็นสักหน่อยความหวานมันจะเข้า
เออ
อืมเนี่
เข้าเข้าเนื้อ
มึงอะ
ย
texture
พูด มึงพูดตั้งแต่อันนี้เหรอเด
มันจะเป็น texture
มันบอกต้องไม่ไหมเนี่ยอันนี้มันต้องบอกให้รอก่อนแล้วแล้วขอถามเลยว่าต้องรอไปถึงตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาเอานี่แบบพี่นุกนี่
เอออ่ะอันนี้เก็บเก็บเก็บไว้
ไหน
ดูดูดู
จะชิม
ดูบอลมึงบอกไม่ไหม
เกียมเลยวะ เกียมเลย
มึงบอกไม่ไหม
นี่ ของแท
แข็งแล้ว
เนี่ยมึงดู้
ไม่ อันนี้คือมันติดติดไอ้เยื่อไง
ไม่ไม่ไอ้ขนาดตัวยังไม่แล้วแล้วไอ้ตัวมันเกรียม
ติดเยื่อ
ว่า
เกียมมาเลย
จะเหลืออะไรนะ ตาหันมาดูนี่ตาดู
อืม
ใหม่
โอ ย
แต่ไม่เป็นไรหรอกครั้งแรกทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมาก
เนี่ยก็เรียกเขาดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตาด้วยไม่เหรอไม่เหรอตาบอก
ใหม่แล้ว
ก็เรียกไอ้ไอ้ขดังขลาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลือกอีกกระบอกไหนให้พูดเดี๋ยวกูที่กูจะปอกไปพร้อมเนี่ยไม่เห็นบอดดำ
อร่อยอร่อยถือว่า
ถือว่า
เลยนี่
เป็นไง
ครั้งแรกก็โอเค ถือว่าผ่าน
อืม
ไก่ด่าก็เนี่ย
โอ้ขายหนาเว้ย
ไม่รู้อ่ะก็ก็โอเค
นี่ตานี่ตาอันนี้
หืม
อันนี้กำลังพอดี
ก็ดีกว่ากินแกบ
อืม
อืม
ไปละปิดปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ตายนี่มันจะดำโพดนี่
เอาแบบวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอหย่างมากมายนะคะก็แค่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจะโบกกัน
เราจะโบกก่อนมัน
ตามภาษาเขาเรียกว่าอะไรบ้านนอกบ้านเรานะคะหวังไม่ได้ค่ะ เป็นหวังก็ต้องหาอหย่างเฮ็ด แต่วันนี้ยากหน่อยตั้งแต่เช้าอยู่จนตอนนี้ฟ้าจะมืดแล้วนะคะนี่คือบ้องข้าวหลามบ้องแรกที่เราทำ
วันไหนได้กินยังไงมึง มึงไม่ได้กินเว้ยมึง
ได้กินแล้ว
ทำไมที่ไม่กิน
ไม่เมาเนาะ
ก็ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวค่ะ
ผมกินกับเก็บหลาย
บ๊ายบาย
ผมกินแต่กับเก็บเลยวันนั้น